ป่าข้าวโพดพี่น้องป่าข้าวโพดครับ บรรยากาศดีพี่น้องครับ ข้างหน้านี่เป็น อุโมงค์สวนยางครับนี่ สวนยางพาราครับพี่น้องเกษตรกรทาง อำเภอกันทรลักษ์นะครับมากับช่วงเยี่ยมยามถามข่าวเมื่อนี้ ขอบคุณครับพี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนครับผ่านเข้ามาติดตามรับชมช่องบุญหลายสายยาวครับ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังแรงใจกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์มื้อนี้ ช่วงนี้ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บุญมาฟาสโกร เพื่อพี่น้องเกษตรกรขวัญใจตัวจริงล่ะครับโปรตีนพืชบุญมาฟาสโกร พร้อมกับบุญมามิกฟอสครับ ขวดสีแดงฉลากสีแดงฝาสีแดงครับ สำหรับ เรื่องราวของโรคพืช ต้องบุญมามิกฟอสนะครับ คู่หูดูโอครับ นะรวมไปถึงบุญมาซุปเปอร์ชัวร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปส่งผลิตภัณฑ์น้ำกัน มื้อนี้ครับทางบ้านซ้ำ ตำบลซ้ำม่วงกันทรลักษ์ศรีสะเกษ เดินทางกันครับ มาหอดจอดถึงบ้านคุณยายแล้วครับดับเครื่องก่อน ดับเครื่องลงไปหาคุณยายก่อนนั่งอยู่ นั่งขมออยู่นี่แหละโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ เป็นจะไดอยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ยบ่ปานนั้นละเบิ่งหน้าตาแน่
คุณยายบอกว่าหน้าบ้านมีต้น อะไรยังเกาะล่องกอง
จ้า
ทุเรียนต้นมะเงาะเด้อนะขี่ไก่ไปเบางนึงนะครับ อ้าวมาส่งผลิตภัณฑ์มื้อนี้สั่งหยังแน่คุณแม่
ฟาดโกกับมีฟอด
ฟาสโกมิกฟอร์ดโอ้นี่ผักปลูกไว้ ข้างหลังเลยปลูกผัก
นี่ละปลูกเข้าไว้บ่ได้เอาออกแปะ
พอได้กินเองนี่ละเนาะ
แต่พ่อได้กินได้ยาถอนไปกินนะ
อ้าว เอาผลิตภัณฑ์ให้คุณแม่สกอนนะครับนี่บุญมาฟาสโกรบุญมามิกฟอร์ด สีเหลืองกับสีแดงนี่ละพี่น้อง เอามาให้คุณแม่เล่าสั่งไว้ คุณแม่ หนูก่อนนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้2 ขวดกะ 1,300 บาท
ท่านถามบ่
ครับ
จังว่าเขาว่า คือว่าไปซื้อเอง โอ้ยไปมันก็ยากมันผู้พาไปนี่ล่ะ
<laughs> อย่างน้ำผู้พาไปเนาะ
แม่น
ว่าเป็นหยังโทรสั่ง
เจ้าของมันไปบ่ฮอดแล้ว
ลูกหลานมา
ทั้งเขามาส่งเขาก็เอาค่าส่งแล้วเพิ่นว่า
บ่
เออ
ได้คิดค่าส่งได้แม่
แม่นบ่
เพราะว่าขวดหนึ่งมัน650ครับ
โอ้แม่นเบิดทั้งสอง
แม่น650 2 ขวดกับ1,300 แต่ว่าคันไป้ซื้ออยู่ศูนย์มีส่วนลดให้50
โอ
บาทนาน บ่ได้ว่า
เออจังหวัดน้องสาวว่า
เก็บ ค่าจัดส่งเด้ครับผม
1,300ก็
1,300พอดีครับสองอย่าง
บ่ <laughs>
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวครับ สวัสดีคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวคุณแม่ครับ อยู่ทางบ้านใดกันบ่แม่
มันสำม่วงจ้ะ
บ้านซำม่วง
จ้า
ตำบลอำเภอ
ตำบลซ้ำ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
กันทรลักษ์ศรีสะเกษมื้อนี้มาส่งบุญมาฟาสโกรบุญมามิกฟอร์ดนะครับ
จ้า
สั่งสองอย่างเลย เอามาฉีดหยังคุณแม่
โอ้ยเอามาหาฉีดบักพริกบักเขือบักไอ้ม่วนมือละผักนี่ละ
อ๋อ ฉีดบักพริกบักเขือ
แม่น
นะครับ เคยใส่แล้วบ่ครับคุณแม่
ก็เอามาแล้วมิแต่ลูกชายมันเอาไปใส่แล้วมันแบบมันดี
เพิ่นฉีดหยังน้อ
ก็ฉีดบักเขือนสิ
ทุเรียน
แม่น
ปลูกหลายบ่แม่
เจ็ดไร
7 ไร่โอ้แสดงว่าเพิ่นใส่แล้ว ได้ผลดี
แม่น
ก็เลยมาบอกแม่ต่อเนาะ
เออ
ครับ
เอาไปแล้วเพิ่นว่าฉีดแต่มันใกล้ตัวละแม่ก็เลยสิสั่งมาฉีดบ้วนมือนี่ละบักชั่วบักอันนี้ละ
ครับ นี่ปลูกพืชผักสวนครัว มีหยังแหน่แม่ผักกาด
เวลาก็ม่วนแล้วก็ปลูกบักพริกบักเขือไปสั่นละ
ครับผักชีเนาะ
ก็เลย แม่น
ครับ เอาไว้กินเอาไว้แจกจ่ายพี่น้องเฮา
แม่นผู้ใดบ่มีก็มาเอา
ครับผมใส่ดีจังไดก็บอกต่อๆกันไปเนาะแม่เนาะ
อัน พวกน้องสาวน่ะมันก็เอามาใส่
เพิ่นอยู่ทางใด
ก็นี่ฝากเงินกันไปหลังเดียวนี่ไปหันกับแม่น
อ๋อ บ้านซำม่วงเฮาเนี่ยเนาะ
แม่น
ครับ
เขาก็ว่ามันไข่อยู่ไปเอามาสีก็เริ่มแม่ป่า
ครับมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่หนูกรนะครับ ที่
จ้า
สั่งผลิตภัณฑ์มาใส่นะครับ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณแม่
สาธุสมพรัจาก
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รบกวนคุณแม่ส่ำนี้ละนะครับ
จ้าจ้า
เดินทางต่อ
บ่เป็นหยังหรอก
ขอบคุณมากๆครับ มีปฏิทินมาฝากคุณแม่ มีเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ติดต่อง่ายๆ
แม่น
อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อขอบคุณครับ
จ้าสาธุ
นี่ลาไปกับแปลงผักเพิ่นนะครับ
สมพรจาก
ขอบคุณผลิตภัณฑ์บุญมาฟาสโกรบุญมามิกฟอสครับ
บ้านนี้หยังมากนี่จะเสียลง
ครับ
แล้วก็สิเอามาสีต้องเลย
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อนะครับ ขอบคุณช่องบุญหลายสายยาว กดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ 0894223471 อยากได้ผลิตภัณฑ์บาบุญมาโทรมาพี่น้องครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ